กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกนะครับของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะเป็นฝ่ายแดงนะครับมณีแดงนะครับปะทะกับเพชรอลังการนะครับนี่เราเริ่มกันมาในยกที่สามเลยนะครับ ตอนนี้เลทอยู่มณีแดงต่ออยู่ห้าสองนะครับ ดูไล่แขนวงในกันบ้างครับโอ้แทงขึ้นหน้าเลย เจ้าเพชรอลังการดูครับโอ้โหยกขาสูง คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ อืมโอ้ย ตีเลยครับ ไล่ตีไป เดินต่อครับเพชรอลังการ ขวาไปแลกกันไปพอดีครับ มีต่อยลำตัวครับโอ้เริ่มมีศอกแล้วครับเพชรอลังการ ตีได้ไหมครับไม่ เจาะขาล่าง โอ้โหแข้งขวาโอ้โหโดนเกี่ยวล้มลงไปครับ ต่อยลำตัวครับศอกครับอ่ามณีแดงครับ เริ่มออกอาวุธแล้วเหมือนกันครับมณีแดง ไปซ้ายไป โอ้โหดูครับจะกดแทงเข้าหน้าเดียวเลยครับเจ้าเพชรอลังการ ไปเดินต่อครับเพชรอลังการ โอ้โหแหมเสียหลักเสียเหลี่ยมกันครับแข้งซ้ายโดนถีบยันหงายท้องเลยมณีแดง โอ้ยแข้งขวาโอ้โดนเจาะล่างเหมือนกันโล่มาดีแรงกันไปครับ ติดบังอยู่ครับ เอาในครับ มีปักศอกเหมือนกันโอ้ดูครับแทงหน้าหงายเลยครับ โอ้ยกเข่าแทงสูงจริงครับเพชรอลังการ ลูกเก่งลูกซ้อมเขาเลยครับ อืมแข้งขวาจับครับโดนเกี่ยวเททิ้งลงไปอีกแล้วครับ โอ้แม่รอเลยครับหมดยกที่สามครับ มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ โอ้ตอนนี้เมื่อช่วงปลายปลายยกสามนี่ราคากลับมาเสมอน้ำเงินเหมือนกันครับแต่มาเปิดกันในยกที่สี่นี่มณีแดงนี่กลับมาเป็นต่ออยู่ห้าสามครับ แข้งขวาทิ้งท้ายไว้ครับ มณีแดงต้องออกให้เยอะกว่านี้แล้วครับ ช้าไม่ได้แล้วครับ โอ้โดนเหมือนกันครับเพชรอลังการโอ้ยแข้งขวา ถีบออกไปครับ อืมต่อยลำตัวเหมือนกัน ขวางไว้จับล็อกตีได้ไหมครับไอ้ ไอ้โอ้ย โอ้โหอึดถึกทนจริงๆครับเพชรอลังการ ดูครับต่อยลำตัวไม่แผ่วเลยครับ โดนแต่ละดอกโอ้มีเซเหมือนกันครับ แอบโดนศอกแล้วเซเหมือนกันครับเพชรอลังการ ดูครับ อืมบวกกันไปมาดิ เสียบเข่ามามาดิโอ้ดูครับปักหลักแรกเลยครับเพชรอลังการมาดิ โอ้ดูครับโอ้โหแอบต่อไป ไอ้หู โอ้ตอนนี้บนล็อกเฮกันใหญ่แล้วครับ อืมดูครับ อ่าดูครับโอ้ โอ้โหยอมรับเลยครับอึดจริงๆครับเพชรอลังการ เดินบทเดินบี้ปักหลักแรกเลยครับเพชรอลังการ ดูครับโอ้แล้วขยันออกด้วยนะ อืมงัดศอกไปครับ อืมลุยไปใครจะหมดก่อนนะครับโอ้โดนหมัดเหมือนกันครับมณีแดงบอกสบายมาดิเรื่องขึ้นหน้าแล้วมาดิ มาดิแลกกันไปดิ มาดิโอ้โหโอ้โดนเหลี่ยมนี้ไป แอบเขินเลยครับมณีแดง ไปครับเดินเอาคืนหน่อย มาดิโดนฮุกมาดิ มาดิมีศอกเหมือนกันครับแข้งซ้ายแข้งขวาแลกกันไป ต่อยลำตัวมาดิ มาดิหูยัดศอกโอ้ยังไม่โดนจังๆนะ ขวางแทงได้ไหมครับ โอ้โดนเพชรอลังการขวางเอาไว้ครับ ไม่ได้มณีแดงต้องเดินแล้วครับตอนนี้ มาอุ้ย โอ้หมดยกที่สี่ครับ เรามาชมต่อในยกสุดท้ายครับยกตัดสินครับบอกเลยว่าคู่นี้ชิงดำครับในยกนี้ ใครขยันใครออกหนักออกแรงเข้าเป้ากว่านะครับรับชัยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ไอ้ โอ้ดูครับ วงในผมมองว่าเพชรอลังการทำได้ดีกว่านะ ตีไปครับ จับไว้ โอ้โหทุ่มเหวี่ยงทิ้งลงไปเลยครับ นี่ โอ้ยตีโอ้ยอลังการตีไม่หยุดเลย ตีไม่หยุดเลย ตีโอ้ ตี โอ้เป็นเรื่องแล้วครับอย่างนี้ อืมครับแทงเข่าซ้ายสวยครับเพชรอลังการ ล้อหลอกครับ โอ้มณีแดงยกนี้ไม่ออกเลยครับ มีแอบหวั่นหวั่นแอบลุ้นๆเดี๋ยวเสียวเหมือนกันนะครับ มณีแดงน่าจะออกอีกหน่อยนะ โอ้มายกห้านี่ถอยรับอย่างเดียวเลยแล้วโดนด้วยนะ ยังไงดีครับเนี่ย คู่นี้ยังไงดีครับ รอดูผลการชูมือครับอีกสักครู่เดียวเท่านั้น พี่เลี้ยงต่างฝ่ายต่างเขาบอกไม่ต้องเข้าครับต่างมั่นใจกันครับ โอ้ต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจครับ ดูครับเต้นรอระฆังแล้ว มองใครครับคู่นี้ รอดูผลการชูมือกันครับ กรรมการจะให้ใครครับ ดูครับแล้วก็กรรมการท่านสุดท้ายครับ โอ้โห โอ้พลิกล็อกครับ อ่าเป็นเพชรอลังการครับ เฉือนพลิกล็อกเอาชนะไปในยกสุดท้ายครับชนะมณีแดงไว้ได้นะครับอย่างก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ